กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิเดินทางไปบ้านคุณพ่อสาลีครับท่านผู้ชมเนาะ คุณพ่อสาลีนี่เป็นผู้ฝันแม่นแห้งครับท่านผู้ชม ฝันแม่นพ่อใหญ่นี่ฝันจังได๋ก็แม่นครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นฝันว่าได้ขี่ช้างได้ครับงวดวันที่16นี่ครับ เพิ่นว่าฝันเห็นคนขี่ช้างจักเป็นคนหรือเป็นผีล่ะเพิ่นว่า คนขี่ช้าง3คนครับท่านผู้ชมคนหนึ่งนี่เป็นคนขับคน คุ้มช้างเนาะครับเนาะเป็นคนคุ้มช้าง เพิ่นแปลเป็นเลข2ตัว3ตัวให้ครับท่านผู้ชม งวดวันที่16มิถุนายนพศ2565นี่ครับ ก็คิดว่าเป็นผีล่ะผีขี่ช้างนี่สิแปลเป็นแนวใดเนาะเนาะครับ กลับไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อสาลีกันครับผมนั่งถ่ายอยู่แค่หน้าบ้านครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเนาะ ผีขี่ช้างนี่สิเป็นแนวใดก็ไปรับชมกับคุณพ่อสาลีกันเลยครับ
สวัสดีค่ะพ่อัลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บคุณพ่อสาลี
มาย้ำความฝันเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพ่อเทือง
มาย้ำความฝันหรือว่ามาติดตามตัวเลขตัวใหม่นั่นล่ะ
ครับ
มันจะเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่าก็ต้องไปถาฟังนำกันกับคุณพ่อเรา ฝันแล้วบ่พ่อ
ก็ฝันก็หังสิเกี่ยวกับตัวเก่านั่นล่ะ
เป็นจังไดคือว่าเกี่ยวกับตัวเก่า
ฝันเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าเห็นช้างคือเก่า
สร้างมาอีกล่ะ
คันช้างน่ะมันผัด คือคนขี่น่ะก็สามคน
อืม
โอ้บัดนี้มีก็ขี่ได้ขี่สร้าง
ขี่ช้างสามคนทั้งผู้ขับเนี่ยผู้หนึ่ง
อืม
บาดนี้ผู้นั่งอยู่ในแยงมันนั่นสอง
อืม
มันก็เลยจักสิว่าจะได้บาด ช้างมันสิเป็นจะได้อีกแล้วช้างก็จะเป็นสามเป็นสี่หรือเป็นศูนย์บ่ฮู้มันแล้วบาดนี้
ครับ
เออ ก็คิดว่าช้างเนี่ยมันสิเป็นศูนย์บ่ก็คือว่า
ถ้าช้าง
คนขี่มันก็สามคน
ถ้าช้างหนูเคยได้ยินมาค่ะพ่อเพิ่นว่าเป็นสัตว์ใหญ่ส่วนมากเพิ่นจะตีเป็นเลขเก้าค่ะ
เออ ก็สิอาจจะเป็นเก่าก็บ่จักคือแต่บ่ฮู้แล้วแต่ว่าพ่อใหญ่นี่สิตีเป็นศูนย์อย่างเดียวนั่นแหล้ว
เอา ครับเอาตามสูตรของคุณพ่อสาลีเลย
ค่ะ เอาตาม
เออ
นะครับเนาะ
พ่อเลยค่ะ
เออ
<laughs>
คนขี่นี่แม่นพ่ออยู่บ่
บ่แล้ว
เอาบ่แม่นพ่อบ่
บ่ คนเขาก็ขี่มานำช้างนะแต่ฝันเห็นเขา
อืม
วันช้างวันช้างเป็นผีหรือคนล่ะคุณพ่อ
เออ ก็ว่าคนก็สิเป็นผีนั่นล่ะบ่เคยเห็นหน้าเขาจักเทื่อ
โอ
บ่เค้ยเห็นบ่
อืม
เป็นผีเป็นผีพ่อเทือง
เคยเห็นบ่แม่นคนบ้านเฮาอะนะ
โอ้อันนี้บ่เห็นหน้างวดนี้
เออบ่เห็นหน้าเขาจักเทื่อเห็นแต่เขาขี่ช้างกาย
อืม
แต่คนหนึ่งคนหนึ่งเขาขับสองคนเขานั่งทั้งแยงมันนี่นะทั้งท้ายมันนี่
ครับครับครับ
ค่ะพ่อ
เออ ก็เลยว่า อิหยังเลขมันจะมาเกี่ยวกับ สามกับศูนย์อยู่นี่หรือกับหยังอยู่นี่บ่สนอก
ครับ
ผมน่ะคิดว่ามัน ศูนย์น่ะล่ะย่ำศูนย์น่ะกับสามน่ะล่ะ
คล้ายๆว่าจังได๋ก็ศูนย์มาแน่นอน
ค่ะ
แนวว่าแน่นอนน่ะ แต่สิ03หรือ04เนี่ยก็บ่ฮู้ล่ะมันสิ02บ่มันมามีอยู่บ่02มันออกแล้ว
ออกแล้วมันสิมาอีกอยู่บ่พ่อ
เออมันสิมาอีกอยู่บ่ผมก็เลยเน้น02โอ้03 04เท่านั้น
ครับ
ถ้าเป็น20นี่สามารถเป็นไปได้แต่ว่า02ตัวเก่านี่บ่เคยได้ยิน
บ่มีผมว่าบ่มีคือกัน
ครับ
ผมก็เลยเน้นว่า30โอ้03 30 04 40นี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
มีจังซี่ แนวฝันจังซี่มันก็เคยเป็นจังซี่
ครับผม
หนูถามอีกแหน่ค่ะพ่อที่พ่อว่าเพิ่นขี่กายนี่ขี่กายไสคะพ่อ
ขี่กายมันเป็นทางในทงในหน้าเฮานี่นะแบบในทงหน้ามันก็เป็นทางละ
โอ
มัน้เป็นทางแบบทางโบราณแต่ก่อนน่ะละ
โอ้ค่ะ
ทางแบบบ่มี ลาดยางลาดหยังอะนะทาง
โอ
เป็นทางขีดินท้รายบอกง่ายๆซะ
ทางขี้ดินทรายทางหยังแต่เก่าน่ะนะ
หนูนึกว่าขี่กายเรือนนะพ่อย่างกายเรือนนะ
อืม
บ่มันก็ขี่นำทางอะปรากฏว่าขี่นำทางไปนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
เห็นก็ว่าเป็นคนขี่สร้างนำทางว่า
อืม
ผู้หนึ่งคือขับผู้สองคนคือนั่งท้ายเนาะว่าก็เลยเว้า
ค่ะ
ก็คิดว่าหัว หมู่เมื่อคือก็ว่า อีหยังเลขมันจะมาใกล้ๆกับตัวเก่าแท้ก็เลยว่าก็เลยตีไปใส่ตัวเก่าเลยล่ะแล้วคนมักตัวนี้อยู่แล้วนะ
ก็ แนว
พ่อตีใส่เป็นตัวใดคะ
เพราะไงนี่ตีมัก03เนี่ยมันจะออก12ว่า12มันก็ออกบ่แห้งบ่
อืมครับครับก็บ่แน่นอนก็บ่แน่นอน
เพราะว่า มันมีสองผู้ขับกับผู้หนึ่งผู้ขี่มันก็มีสอง
ครับ
อืม
ก็บ่แน่เนาะแนวเลขเนาะ
บ่แน่นอนเห็นบ่งวดนั้น03นั่นน่ะเห็นโทรทัศน์ เห็นตัวเลขในโทรทัศน์ ก็บ่ค่อยมีไผมักก็ยังออกมาเนาะพอเทืองเนาะครับ
คิดว่า
แม่น อิหยังก็สามารถเป็นไปได้แต่ว่าตัวคุณพ่อชื่นชอบนี่จะมัก03หรือ04แห้ง
03 03สิหนักกว่า
จะมัก03 หลาย
อืมครับ
04 แต่รอบก่อนเว้าก็หมดพอเที่ยงไปก็ว่า
กว่า
สิ04สิหนักกว่านะสิมั่นใจแห้งกว่า
โอ้แต่งวดนี้มัก 03
มัก03 แห้ง
พอเขาขี่มาสามคน
เขาว่าเขาขี่มา3คนนั่นนะ
อื
03
ม
ก็เลยมาเขาว่าเป็น3เลยนะครับ
ครับ
ก็เลยมัก3
03 30 04 40นะเนาะพ่อเนาะ
เท่านั้น
อืม
สามตัวบ่มีบ่คุณพ่อสาลี
คัน3ตัวนี่มันลักษณะมันจะออกมันเป็นขี่มา สิตีเป็น1ก็บ่แม่นก็บ่ใส่นะย่านมันไปตีเป็น
เอาเก้าใส่
5 503 903
503 903
วะ ครับบางเทื่อเพิ่นก็ว่าพ่อสัตว์ใหญ่สัตว์หยังสิเป็นเก่าบางคนเพิ่นว่า
ครับ
ว่าน้ำผมเนี่ยกัน เอาว่าสร้างกับ3สร้าง0เลยแล้วผมเนี่ยเอาตรงนี้เลยแล้วง่ายดี
สอศูนย์เลยเนาะครับเนาะ
ส 0ส3สส2ส3เลยนี่นะ
ครับ
เอาตัวง่ายๆเนาะหลวงพ่อเนาะ
เอาตัวง่ายเลย
หนู
0330นี่ล่ะ
หนูถามอีกแหน่ค่ะพ่อที่ว่าพ่อเห็นเพิ่นขี่ช้างมานี่ พ่อเห็นเป็นแม่หญิงหรือว่าผู้ชายคะ
ผู้ชาย
โอ้เป็นผู้ชาย
ผู้ชายทั้งสาม
อ๋อ
ใช่สามคนสร้างตัวหนึ่ง
สร้างตัวหนึ่ง นั่นละแล้ว FC ก็แปลเบิ่ง
ครับ
สร้างตัวหนึ่งผู้ชายสามคน
ครับ
ค่ะ
ผู้หนึ่งนั่นผู้ขับสร้างนั่งข้อมา
ครับ
ผู้หนึ่งเป็นคนบังคับบอกง่ายๆซะควบคุมสร้าง
เป็นคนบังคับสร้างเป็นคนขับสร้าง
ครับ
นั่งข้อมันมา
อืม
สองคนนี่นั่งทั้งท้ายนั่งแยงมัน
คือจังอยู่ในโทรทัศน์อะเนาะที่เขาเฮ็ดให้เบิ่งอะเนาะนักท่องเที่ยวไปขี่ช้างอะเนาะ
ครับ
นั่นล่ะแนวนั้น
อืม
ก็ต้อง
จะว่า มันจะเป็นหยังมันจะบ่เป็น3เป็น4หรือเป็น0ไปซั่นแล้วก็คิดว่าดอก
แต่ว่าคิดว่ามันก็น่าจะเป็น3อยู่ได้พอเห็น3คนขี่มา
ก็3น่ะ
คันสร้างนี่น้ำคันพ่อว่าน้ำศูนย์มันก็เป็นคือพ่อว่านั่นล่ะก็3003
แต่รอบก่อนน่ะก็ฝันว่าอัน ว่าขี่รถ เขาก็ขี่4คนแม่น
ครับ
ขี่รถสี่ล้อ
ขี่รถก็รถก็4ล้อแต่ว่า คนที่4นั่นก็ลงมาเหลือเนี่ยรถอัน3นั่นน่ะ
อืมครับครับ
รอบก่อนก็มันก็มีสร้างบ้านมันหันหน้ามาคือมันเป็นสร้างมันเป็นรถ
อืม ครับ
มันเป็นซั่น
เวลาหันหน้ามาเป็นหน้าสร้าง
สี่ล้อ
เป็นหน้าสร้างคือจังมันแกงหัวอยู่จังซี่มันสายอยู่จังซี่ สร้าง
ครับ
อ๋อเป็นคลิปแรกเนาะพ่อเนาะตอนนั้นเนาะ
คลิปแรกตัวนั้นคลิปแรก
อ๋อที่พ่อเราบอกก็แสดงว่าทั้งสองงวดนี่ก็ ทั้งสองคลิปนี่ก็แสดงว่าฝันเห็นแต่สร้าง
ครับ
ฝันเห็นแต่สร้างคือกัน
ครับ
ก็เลยมั่นใจ3003
มันใจ3003แพงกว่า04
งวดแรกนั้นตัวแรกนั้นพ่อบอก
งวดแรกน่ะมัน 04
ก็เอาไว้สองตัวเนาะคุณพ่อเนาะสองชุด
เอาทั้งสองตัวน่ะ
ครับผมสามตัวนี่อันแยกออกมาให้อีกนะคุณพ่อ
3ตัวนี่สิเป็น5กับ9 503 903
503 9 ครับผมครับ
503 903ครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับครับครับ
อันนี้ก็เป็นความชื่นชอบของพ่อเรา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกับฝันเห็นสร้างทั้งสองเที่ยวเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับครับพ่อเทืองครับผมแม่นอยู่
เห็นสร้างทั้งสองเที่ยวแต่ว่าเที่ยวนี้จะแจ้งกลัวพอมีคนขี่มาสามคน
ครับ
จึงว่าคุณพ่อชาลีมักว่าเป็น3003เพราะว่าสร้างนี่พ่อเราตีให้เป็นน้ำศูนย์ ถ้าเราฝันเราจะตีเป็นว่าเห็นสร้างจะเป็นเลขศูนย์ แต่ว่าคนสามคนก็คือสามคือว่าล่ะครับผม
ครับ
มันก็บ่น่าจะแปลยากเนาะมันแปลแบบง่ายๆมันก็เป็น
ครับ
3003 4004ตามพอละวานล่ะครับ แต่ว่าตัวชื่นชอบแห้งก็คือ3003ถ้า3ตัวก็ให้เป็น530 503หรือว่า930 903
ครับ
เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับพ่อเทืองครับผมแม่นพ่อเทืองนี่แม่นได้อครับเนาะ งวดของหันก็บ้าว่าเนาะพ่อเทืองเนาะ ก็ถือว่าเข้าเนาะซื้อขึ้นซื้อลงเนาะพ่อเทืองเนาะ
ครับ สี่กันสีลงถือว่าเขา
ครับ
พ่อเราก็บอกอยู่ว่างูกะหากะหก อันกบก็คือเก่าแล้วก็ถือว่าแม่นแห้งดีแหละครับท่านผู้ชม
ครับ แม่นแม่นแม่น
แม่น
ยอมรับเลยครับเนาะ
แม่นแต่ว่ามันจะเลขคล้ายๆว่าพ่อเราจะตีเพื่อไว้ตัวหนึ่ง
ครับ
อย่างงวดที่ผ่านมาก็หา969เห็นบอกครับงวดนี้ก็0304แล้วก็เป็น3040เนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปแล้วก็ต้องกลับ
ครับ
ขึ้นลงน้ำ ไอ้มินไอ้สิถามหยังพ่ออีกบ่
เบิดแล้ว
เออไก่ฟันพุ่นยืนฟัง
ไก่พันธุ์
ยืนฟังเสียงเว้าอยู่ <laughs> บ่ติ้งเลยครับ
พูดว่า ไก่ได้บ่
ยืนฟังเสียงพ่อเทืองเว้า
โอ้คันเว้าได้ก็สิว่าอยู่ว่าสิบอกเลขอยู่บ่จักเนาะซั่นเนาะว่าแอมเนาะ
นะครับ ครับผม ครับเนาะคุณ
มันไกลแจ๋อยู่เหรอ
อยู่
ไก่พันธุ์
ไก่พันธุ์ไก่พันธุ์
อ๋อไกลคัน
ครับผม
เตะหดหมาเตะหดเนี่ยคนก็คือเว้ย
อ๋อก็แสดงว่าเป็นตัวเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเนาะพ่อเนาะ
ตัวเก่าเนี่ยนะตัวเก่า
สรุปแล้วก็ยังชื่นชอบเป็น 3003 4004คือเก่า
เออ
ครับผม
พ่อไม่นะคะพ่อตัวใหม่ที่ว่ามีเพิ่มเข้ามามีตัวใดบ้างนะคะพ่อ
ถ้า3ตัว
สามตัว
พอเราให้ 3ตัวแมน
มีแต่สามตัว503 903
503 903เนาะพ่อเนาะ
ถ้าเป็น3 ตัว
นะคะ
เอาครับท่านผู้ชมเนาะพ่อเราเพิ่นกับฝัน
503 903
เกี่ยวกับสร้างคือเก่าล่ะครับท่านผู้ชมถือว่าพ่อเรามั่นใจเป็น3003 4004ถ้า3 ตัวก็ยังพอเที่ยงบอกไปละครับ503
อืม
5 903หรือว่า930 50 530อย่างสินะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ คันแม่นว่า
เอา
FC ท่านใดสนใจตัวเลขใดเป็นพิเศษในความฝันของพ่อเฮาก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมขึ้นบนเฮาก็ลงล่าง ไปเฮาก็ต้องกลับนำนะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับสูตร 3ตัวนะคะคัน
ครับผม
FC ท่านใดบ่มักบ่ชื่นชอบนะคะเฮาก็ตัดเลนได้นะคะท่านผู้ชม
ก็แค่ 2ตัวเนาะว่าเนาะอันแอดมินได้เนาะบ่แอมเนาะ
แม่น
ครับ
นะคะ
เฮาก็จะ 3040ก็ได้ก็ลงทุนหน่อยครับท่านผู้ชมเนาะ
ผมพอเที่ยงครับผม ครับ ครับ
เอาไปเบิ่งครับท่านผู้นี้เดี๋ยวแอดมินจะเขียนใส่สมุดให้ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งสุดท้ายก็ขอบคุณคุณพ่อครับผม
สวัสดีครับ
ที่ให้ความฝันดี
สวัสดี ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณพ่อสาลีครับ ฝันเห็นผู้ชายขี่ช้างสามคนเนาะครับเนาะ ฝันเห็นผู้ชายขี่ช้างช้างนี่ต้องแปลเป็นศูนย์แล้วล่ะเพิ่นว่า บ่เอาเก้าเพิ่นว่าตามสูตรของพ่อสาลีเนาะครับเนาะก็เอาความเพิ่นว่า3003ล่ะครับกลับหน้ากลับหลังกันครับแล้วก็ตัวรองก็คือ40 40นี่ก็ท่าๆไว้นำแน่ท่าไว้จักหน่อยเพิ่นว่าครับ แล้วก็เลข3ตัวคันถามมากระจับใส่เลยครับ903 503ครับ งวดวันที่16มิถุนายนพศ2565ครับท่านผู้ชม แล้วก็พ่อสาลีนี่ฝันรอบแรกวันอาทิตย์วันหันครับ เป็นตัวเลข3040เพิ่นฝันเห็นผู้ชายขี่รถสี่ล้อครับ เป็นผู้ชายจักสิเป็นผีหรือเป็นคนก็บ่ทราบเพิ่นว่า ก็แปลเป็นเลขให้3040แล้วก็904 370ทะเบียนรถครับ370นี่ทะเบียนรถ งวดวันที่16มิถุนายนคือกันครับมักชุดใดก็เอาไปจัดเนาะครับท่านผู้ชมเด้อแคปหน้าจอไว้ครับ แต่คุณพ่อสาลีนี่เพิ่นมั่นใจ0330ครับ เนาะครับเนาะนอกนั้นก็เป็นตัวรองครับ นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าเด้อครับ คันถามีคลิปใดดีๆเด็ดๆก็สิหามาฝาก FC คือเก่าล่ะครับคันถาพ่อสาลีความเคลื่อนไหวฝันแนวใดผมก็สิมาติดตามไปฝาก FC แบบด่วนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อสาลีครับ สวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ